เอ้ยตายเหอะ แล้วนี่อะไรเนี่ย ฝันซ้อนฝันเหรอ โอ้ รถยังอยู่ที่เดิมอยู่เลย ขับสักหน่อยแล้วกัน ไปที่อื่นดีกว่า บาย
นี่นายรีบทำเค้กวันเกิดหน่อยเดี๋ยวเจ้าของงานก็มาแล้วเนี่ย
เอ้ยถึงเมืองแล้ว ใครมา
อืมกำลังโอ้โหรีบทำเนี่ย
จัดปาร์ตี้อะไรกันแถวนี้สวัสดีครับ
เสร็จแล้วอีกนิดเดียวเอ้ยจิบหายแล้วเปิดแก๊สมากเกินไปปิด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 
ไปแล้ว เอ้ยเมื่อไหร่เราจะถึงอีกเมืองหนึ่งสักทีเนี่ย อืม อ้าวเฮ้ยแป๊บเกิดอะไรขึ้น ทำไมมันอ้าว ชิบหายละ รถไม่ขยับ เกิดอะไรขึ้นเนี่ย โอ้ น้ำมันน้ำมันหมดอะไรตรงนี้เนี่ยนะ โอ้ให้ตายเถอะ แล้วจะเอาไงต่อเนี่ยน้ำมันก็ไม่มีอยู่กลางทะเลทรายด้วยเฮ้ยมันมี ที่หลบภัยอะไรอยู่งั้นลองเข้าไปดูสักหน่อยดีกว่า สวัสดีครับมีใครอยู่ไหมครับ โอ้ตอนแรกคิดว่าเป็นบังเกอร์อะไรซะอีกแล้วเนี่ย นี่ก็ ไม่มีอะไรเลยนะ โอ้ แล้วที่ที่ไหนกันแน่เนี่ยให้ตายเถอะ สวัสดีครับ มีใครอยู่ไหมครับ เอ้ยนั่งรอตั้งนานแล้วก็ ยังไม่มีใครมาเลย เฮ้ยนี่คุณอะคุณเป็นใครเอ่อผมมาหลบภัยที่นี่ครับผมพอดีว่าไม่รู้ว่าที่นี่เป็นที่ไหนนะครับที่นี่เป็นฐานลับนายมาที่นี่ได้ไง รู้ไหมว่าใครที่ผ่านมาที่นี่ต้องเจออะไรเออเจอเจออะไรอย่าอย่าเอาปืนจ่อผมครับ นายรู้ไหมว่าต้องเจออะไร เจอความตายไงที่นี่ไม่ต้อนรับใครทั้งนั้น รีบออกไปได้แล้วเออผมไม่มีน้ำมันครับน้ำมันหมดจะออกหรือไม่ออกไม่ออกใช่ไหมงั้นก็ตายตรงนี้แหละ เออเออเกิดอะไรขึ้นเนี่ยจำได้ว่าเมื่อกี้ถูกยิงไปนี่ตายแล้วเหรอเนี่ย แล้ว นี่ใครเนี่ย ร่างแยก โหล นาย นาย ใครเนี่ยนี่เราเวอร์ชันสองเหรอ นายเป็นใครกันแน่เนี่ยนายนะเป็นแค่ lobster จำได้ไหมว่านายเป็นอะไร นายนะเป็นแค่ lobster แค่ lobster ธรรมดาตัวหนึ่ง ไร้ประโยชน์ทำอะไรก็ไม่ได้ ไร้ประโยชน์ไร้ประโยชน์ไร้ประโยชน์